วันนี้ใครเข้าอันดับที่หนึ่งรถมาตรวจวัดแจกวงล้อเอสตองกันด้วยยางเดิมโรงงานครับยางเดิมโรงงาน ใครใช้ยามาฮ่าฟินเข้าที่หนึ่งแจก 10,000 บาทเอาแล้วแพ็คระยองจะไหนชุมแสงยังไง
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเลยเว้ย
เหลือจากเงินรางวัลด้วยไอ้ไฝขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้นครับเป็นเจ้าบีจากจังหวัดตราดครับ
ไหวอยู่ไหนวะเนี่ย ที่สี่ไปมาที่สี่
ไอ้ไฝเอาเลยไอ้ไฝเข้าที่หนึ่งนี่รวมเงินรางวัลที่ 12,000 เลยนะ
ให้ไหนพันเดียวพอ ให้ด้านไหนพันเดียวพอ
โอ้โห บางล้อขึ้นนำเอาแล้วไอ้ไฝทอร์นาโดยามาฮ่าฟินและอีกคันหนึ่งเสียแพ็คระยองอยู่ไหนไทยที เอากันแล้วครับรอกันเต็มที่กันเลยอ้าว ไอ้โฮช็อตวะ
ดูอุบัติเหตุเล็กน้อยอยู่ทางด้านทิศโน้นนะ
โฮช็อตเป็นเจ้าบีดครับโฮช็อตเป็นเจ้าบีดเจ้าบีดนี่เบอร์27ไหม
ไปดู แล้วสุดท้ายนี่รถอะไรล่ะเนี่ย อ๋อแล้วแต่จะหาได้
เอาละที่หนึ่งก็มีแจกจากเอสตองกัน 1,000 บาทด้วยนี่ละไปดูเจ้าบีดครับถ้ามีลิปปิ้นจากแอร์พายใส่ล้อเอสตองแล้วรับไปเพิ่มอีก 1,500 โอ้โหที่สามต้านนานยางเอาแล้วยามาฮ่าฟินต้องสู้ที่สี่เฮ้ยพวกมึงจะไม่เบรกให้ยามาฮ่าฟินก็ที่หนึ่งมั่งเลยหรือไงวะอยากจะให้ไอ้ไฟมาได้สักหมื่น ว่าแล้วแกลมอยู่ตรงไหนไอ้แมทธิวนี่เองมันมีแกลมด้วย บอสแต่ยาทำเครื่องยังไงอะเสียของเลย
แม่ไฟก็ยังไม่ยอมนะครับอันดับที่หนึ่งและทิ้งห่างที่สองห่างเลยนะครับ แล้วก็สามกับสี่ก็ยังไม่แน่เหมือนกัน โอ้รถวิ่งจริงๆรถวิ่งจริงๆแม่ฮอนด้าดีมรุ่นนี้ เดิมๆครับเดิมๆ นี่เขาเรียกว่ายางเดิมโรงงานเลยนะครับยางเดิมโรงงาน แม้ถ้าไฟเข้าที่หนึ่งเนี่ยรับเป็นหมื่นเลยทีเดียว ของยามาฮ่าดิวันนี้ช่างไหนบอกว่าสะดุดเล็กน้อยนะครับ
เข้าเส้นแล้วอ่ะ ยัง
ยางนี่ที่หนึ่งไปแล้ว
เอาแล้วเจ้าไฟยังมีหวังเอา
เจ้าไล่น็อกรอบแล้วครับได้น็อกรอบแล้ว
ที่หนึ่งยังเป็นเจ้าปีดครับอันดับที่สองปอนธรรมนูญโรผุดที่สาม อนุสิทธิ์สุวรรณมณีครับทัพพลไหมทองไฟทอร์นาโดวันนี้เงินหมื่นจะแตกไม่แตกยืนอยู่อันดับที่สี่ด้วย
ใช่อยู่อันดับที่สี่อยู่
โอ้โห ที่หนึ่งที่ผายแม่มก็ไม่เบรกเลย เงินหมื่นไม่ได้ออกอีก2 ก้าวเจ้าบีดครับ
รุ่นต่อไปจะเป็น 85 ซีซีครับโมโตที่2นะครับลายไซเคิล
ยังเอาแล้วเจ้าไฝโอ้โหแต่อันดับที่หนึ่งไปไกลเหลือเกินสุดสายหูสายตาของเจ้าไฝทอร์นาโดเลยจะทำได้ไหม
อ้าว ไฝคาราโลขึ้นมาอยู่ที่3แล้วนะ
ไปที่สามแล้วเลย
ใช่
เอาแล้วเจ้าไฝเอ้ยแต่ที่หนึ่งนั้นเขาแน่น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 บางอาและซ้อเข้าไปเรียบร้อย
เข้าแล้วละมั้งเนี่ย เข้าแล ว
เขาอย่าง